เพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมแนะนำร้านเติมเกม PowerPay บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมามากกว่า ห้า ปี การันตีด้วย Page Facebook ที่มียอดถูกใจกว่า ห้าหมื่น คน รับเติมเกม rox และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ ไลน์ at PowerPay ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งของทุกวันไม่มีวันหยุด ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม อย่างแรกที่เราต้องมารู้กันก่อนเนี่ยก็คือในเรื่องของคอนเทนต์ของเกมนะครับว่าเกมเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับคอนเทนต์เนี่ยมันจะมีหนึ่งนะครับการเก็บเลเวลสองลงดันร้อยชั้นนะครับแล้วก็ สาม การ เอ็ม วี พี เปิด gate นะครับสี่ การ เค วี เอ็ม พี วี พี จี วี จี นะครับแล้วเราถึงจะมาเลือกใช้สกิลโดยการแบ่งประเภทของสกิลนะครับเป็น A Heal B Buff C Debuff D Damage นะครับทีนี้เราจะมาดูกันวันนี้คือการใช้สกิลของ Full Support ก่อนนะครับคือคอนเทนต์ที่ สอง และ สามเนี่ยจะเป็นการใช้ประเภทของสกิลในการ Full Support นะครับลงไป Sub Party นะครับส่วนในเรื่องของการ เค วี เอ็ม พี วี พี จี วี จี เนี่ยมันจะมีในเรื่องของประเภทสกิลที่เป็นประเภท Debuff และ Damage เข้ามาด้วยนะครับซึ่งผมจะทำคลิปไกด์แยกให้ต่างหากแล้วกันนะครับในส่วนของ High Priest นะแต่ในส่วน เค วี เอ็ม ของ Priest เนี่ยผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูที่ตัว i มุมขวาของจอเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันในส่วนของสกิลดีกว่าครับโอเคเรามาไล่กันทีละประเภทเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยคือประเภท heal นะครับสกิลประเภท heal เนี่ยเราเลือกใช้ยังไงดีเพราะว่ามันมีทั้ง heal เดี่ยวถูกไหมครับแล้วก็สกิล sup heal อีกต่างหากแล้วไม่พอนะครับมีเป็นสกิล heal หมู่ซ้ำเข้าไปอีกนะครับสกิล heal หมู่เนี่ยพอคุณถึง High Priest แล้วเนี่ยคุณจะมีอีกสกิลหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือสกิลเนี้ยครับโ o โลซิโอนะครับโ o โลซิโอ heal เนี่ยเป็นสกิลที่ โอ พี มากขึ้นมาในคลาสของ High Priest แล้วเนี่ยคือมัน heal แรงนะครับ cooldown ไวนะครับแล้วก็สามารถ heal เพื่อนได้ทั้งแผนที่เลยนะครับส่วนอีกสกิลหนึ่งก็คือสกิล Sanctuary นะครับเป็นสกิลที่วางพื้นนะครับเพื่อนต้องอยู่ในวงที่เราวางเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับการ heal พอเราพูดถึงสกิลประเภท heal เนี่ยแล้วเราไปจัดใส่คอนเทนต์เนี่ยแต่ละคอนเทนต์เนี่ยมันจะมีการใช้สกิล heal ที่มีความสำคัญแตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างสกิล heal ที่เป็น heal เดี่ยวนะครับสกิล heal ที่มีใน Alco เลยนะครับมันจะสำคัญในเวลาที่เราลง map dungeon ร้อยชั้นนะครับเพราะว่าในร้อยชั้นเนี่ยหนึ่งคือเราปั๊มยาไม่ได้ถูกไหมครับสองคือเราฮิวเบาด้วยจนกว่าจะถึงชั้นที่ ยี่สิบเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อหินนะครับในเรื่องของร้อยชั้นอีกเพราะฉะนั้นที่เราจะทำเนี่ยก็คือการ spam heal เข้าไปนะครับอ่ะพอเวลาเราลงร้อยชั้นใช่ไหมครับในระหว่างชั้นเนี่ยมันจะมีชั้นที่เพื่อนเราเนี่ยเลือดน้อยๆใช่ไหมครับแล้วการ heal ของเราเนี่ยมันก็ใช้ขึ้นมาในปริมาณที่มันน้อยมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปั๊มสกิล heal เข้าไปเลยนะครับในด่านร้อยชั้นเนี่ยสกิล heal ก็เป็นสกิลหนึ่งที่มีประโยชน์นะครับแล้วเราก็กดสกิล heal อื่นๆช่วยไปด้วยนะครับแล้วก็สแปมปั๊มยกตัวอย่างเช่น Knight นะครับที่มีเลือดเยอะมากเนี่ยเราจะปั๊ม heal ให้เขาแบบนี้นะครับค่อยๆปั๊มไปจนเลือดเขาเต็มนะครับแล้วเราก็ ออกไปลุย dungeon ร้อยชั้นกันต่อนะครับ เพื่อที่จะให้ผ่านได้ชั้นต่อๆไปนะครับ แล้วมาพูดกันถึงสกิลที่เป็นสกิล heal หมูกันดีกว่านะครับ สกิล heal หมูนะมันจะเป็นสกิลที่ heal เพื่อนในระยะที่อยู่ใน สามสิบ เมตรเนี่ยสกิลเนี้ยสามารถใช้ได้ในทุกๆที่นะครับ ทุกๆคอนเทนต์ของการเล่นเกมนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องวิ่งเข้าไป heal เพื่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการลง เอ็ม วี พี เนี่ยเราเป็น Priest ใช่ไหมครับ เราต้องยืนห่างๆ ถูกไหมครับ จากบอสไม่งั้นเราจะตาย เราก็จะไม่สามารถชุบเพื่อนได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยืนอยู่ห่างๆ แล้วก็ใช้สกิล heal หมูนั่นแหละครับในการช่วยเพื่อนนะครับ เพิ่มเลือดเข้าไปเรื่อยเพื่อให้เขายืนได้สักพักหนึ่งนะครับ บวกกับอีกสกิลหนึ่งก็คือโฮโรซิโอเหมือนกันนะครับ จะเป็นสกิลประเภทเดียวกันเลย แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าโฮโรซิโอเนี่ยมันแรงมาก มันแรงพอๆกับสกิล heal เดี่ยวเลยนะครับ แต่ว่าใช้เป็นการ heal หมูนะครับ คุณเห็นไหมเนี่ยคือ heal เก้าพัน นะ แต่ heal เก้าพัน ทุกคน แล้วก็ heal ทีเดียวนะครับ cooldown น้อยนะครับ ต่างจาก heal ที่เป็น heal หมูเนี่ยเราต้องมีติด cooldown ที่มันเป็น fix ใช่ไหมครับ ก็คือ ยี่สิบ วิเนี่ยจะทำให้เรา heal เพื่อนได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนเราเนี่ยมีโอกาสตายได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสกิลที่เป็น heal ของ high class เนี่ยถือว่าเป็นสกิลที่ โอ พี มาก เร็วแรงและต่อเนื่องทั้งแผนที่นะครับ โอเค ประเภทต่อไปที่เราจะมาพูดกันเนี่ยก็คือประเภทของสกิล buff นะครับที่หลายๆคนยังงงกันอยู่ว่าพี่ buff แบบนี้ใช้ยังไงครับไอ้ buff ตัวนี้ใช้ยังไงครับ อย่างแรกเนี่ยมาเริ่มกันก่อนในคลาสของโคก็คือ เอ บี แน่นอนครับเพิ่ม Strength Int Dex นะครับอย่างละ ยี่สิบ ในเลเวลสิบ และอีกอย่างหนึ่งมันจะลบล้างเอฟเฟกที่เป็นคำสาปนะครับหรือ curse นะครับกับ Petrify นะครับถามว่าไอสถานะที่มันเป็นผิดปกติเนี่ยมันดูได้จากไหนมันดูได้จากในสมุดนักผจญภัยนะครับยกตัวอย่างเช่นสกิล curse ในข้อที่สองนะครับก็คือการลด P เอ ที เค นะครับกับ Final เอ เอส พี ดี ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดเราติดสกิลนี้อยู่นะ เอ บี สามารถลบได้นะครับสกิล Petrify เนี่ยเปลี่ยน status ชุดเกราะให้กลายเป็นธาตุ Earth นะครับมี P Def เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ M Def ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือจะทำให้เราโดนตีธรรมดาเนี่ยเบาขึ้นแต่โดนเวทแรงขึ้นนะครับแล้วไม่สามารถฟื้นฟูเลือดกับ เอช พี ได้โดยธรรมชาตินะผมจะนับเป็นว่าคลาสอโคกับ Priest เนี่ยเป็นคลาสที่ต่อเนื่องกันเลยนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาไม่มากในการเก็บเลเวลเพื่อเปลี่ยนเป็น Priest นะครับสกิล support ที่เราควรจะมีเนี่ยก็คือสกิลไคลี่สกิลไคลี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราแบ่งใช้ตามสถานะเนี่ยประเภทความสำคัญในการใช้เนี่ยคือคือการใช้ใส่ตัวเองก่อนนะครับใช้ใส่ตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ตายนะครับยกตัวอย่างเช่นในการลงดันนะครับว่าสมมุติว่าเราลงดันโอซิลินเนี่ยแล้วตี้เราเนี่ยบอกว่าให้ Priest เนี่ยไปยืนบังเสาให้หน่อยอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เรายืนบังเสาได้นานนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพคือการใส่สกิลไคลี่ใส่ตัวเองนะครับแล้วก็ไปยืนบังเสาถูกไหมครับบวกกับสกิลที่เป็นสกิล heal หมูนะครับคือเราจะยืนบังเสาได้โดยที่เรายัง heal เพื่อนได้อยู่นะครับมันเป็นโล่นะครับที่บล็อก damage ได้สูงสุด สิบ ครั้งหรือคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ก็คือเหมือนว่าเรามีเลือดเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเลือด หนึ่งแสนใส่ไคลี่ไปเป็นรับ damage ให้เราอีก สามหมื่นนะครับถ้าการโจมตีนั้นเนี่ยมันเป็นสกิลที่ over attack นะครับหรือว่าตีมาตูมเดียวเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บทีเดียวก็หายเลยนะครับส่วนสกิล passive เนี่ยที่เราเปลี่ยนมาแล้วหลังจากที่เป็น Priest เนี่ยจะมี in case recover นะครับตรงเนี้ยจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยน้ำหนักมากกว่า ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับว่าเราจะไม่สามารถฟื้นฟู เอช พี ตามธรรมชาติได้นะครับเวลาที่เราปล่อยฟาร์มเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับแล้วสกิลที่เราใช้ support เนี่ยก็ยังไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมี Increase เอช พี Recovery นะครับสกิลที่เราควรจะใช้เนี่ยก็คือ Magnificent นะครับ Magnificent เนี่ยก็คือการเด้ง เอช พี Regen นะครับแล้วก็ Damage Bonus เวทนะครับนาน สิบ วินาทีนะครับที่เลเวลสิบเนี่ยคือบวก สามร้อยนะครับแล้วทีนี้สกิลต่อไปเนี่ยเป็นสกิลที่หลายๆ คนอาจจะงงหน่อยนะครับก็คือสกิล Impositio Magnus นะครับกับสกิล Aspersio นะครับว่ามันต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าสกิล Magnus เนี่ยก็คือการเพิ่ม damage ที่เป็น damage แท้จริงนะครับก็คือการเพิ่ม เอ ที เค เข้าไปให้เพื่อนเรานะครับที่เลเวลหนึ่งเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วที่เลเวลห้าเนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับให้จำไว้ว่าสกิลเนี่ยง่ายๆเลยนะครับคือสกิลการเพิ่ม damage โจมตีธรรมดาให้เพื่อนนะครับแล้วสกิล Aspersio เนี่ยก็คือการทำให้อาวุธนะครับหรือการโจมตีทั่วไปของ unit เพื่อนเราเนี่ยเป็นการโจมตีธาตุ Holy นะครับก็คือเหมือนเรากดใบธาตุให้เพื่อนนะครับแต่ว่าจะมีผลนาน สี่สิบ วินาทีนะครับธาตุ Holy เนี่ยจะทำให้โจมตีใน monster ประเภทที่เป็น Undead นะครับหรือ Demon ถ้าเรากดสกิลนี้เพื่อนจะทำการโจมตี monster Undead หรือ Demon แรงขึ้นนะครับตามประเภทของธาตุนะครับอ่ะง่ายๆเลยคือ Magnus เพิ่มพลังโจมตีแล้ว Aspersio ทำให้อาวุธเป็น damage ธาตุ Holy นะครับเท่านั้นเองนะครับนี่คือความแตกต่างของ สอง สกิลนี้นะครับถามว่าสกิล Aspersio เนี่ยจำเป็นต้องอัพไหมผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องอัพครับเพราะว่าสกิล Aspersio เนี่ยมันสามารถใช้ได้แค่ในการลงดัน Dead กับดัน Osiris เท่านั้นนะครับที่เป็น monster ประเภท Undead นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นการใส่สกิลให้กับเพื่อนคนเดียวนะครับไม่ใช่กดทีเดียวแล้วไปทั้งปาร์ตี้นะครับก็คือจะใส่แค่ทีเดียวชนแค่กิ้งเดียวนะครับแล้วจบเลยใส่แค่คนเดียวเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับลองตัดสินใจดูว่าจะอัพนะครับหรือว่าไม่อัพแล้วต่อไปเราจะมาพูดถึงสกิลระฆังกันนะครับการอัพสกิลระฆังเนี่ยก็คือการเพิ่ม P def ให้กับตี้ของเรานะครับแล้วก็มีสกิลที่เป็น passive นะครับก็คือการเสริม M def เข้าไปนะครับในสกิลระฆังเนี่ยผมจะบอกว่ามันมีความสำคัญในประเภทของคอนเทนต์ที่เป็นการ เค วี เอ็ม พี วี พี นะครับมากกว่านะครับก็คือการตัดสินกันที่เวลาสั้นๆนะครับในการที่ยืนตีกันอยู่เนี่ยแล้วอัดสกิลนี้เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยโดนตีเบากว่าเดิมนะครับแล้วฝ่ายตรงข้ามเขาก็จะมีจังหวะที่เสียเปรียบนะครับก็คือเป็นการแลกจังหวะกันใน เค วี เอ็ม แล้วก็ พี วี พี นะครับแค่ช่วงสั้นๆนะครับเพราะว่าถ้าดูดีๆเนี่ยสกิลเนี้ยมันจะให้ผลแค่ สิบ วินาที แล้วพอเอามาใช้ในคอนเทนต์ในเรื่องของการที่เป็นลงดันนะครับหรือว่าการ support เนี่ยมันก็เลยยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับกับการเลือกใช้แต้มสกิลนะครับอันเนี้ยในกรณีที่คุณมีแต้มสกิลน้อยนะครับที่ผมพูดมาเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดคุณมีเยอะขึ้นมาแล้วมีแต้มสกิลเยอะแล้วแล้วคุณสามารถอัพสกิลที่มันมีความจำเป็นในการใช้ที่เรียกว่าเป็นการ full support ได้เนี่ยคุณค่อยมาอัพนะครับสกิลนี้นะครับเหมือนกันนะครับกับสกิล Increase Agility นะครับคือการเพิ่ม Movement Speed เนี่ยมันไม่ได้เห็นผลมากขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเห็นไหมครับว่า เอ็ม เอส พี ดี เนี่ยผมเนี่ยเท่ากับห้านะครับอ่ะพอเรากดสกิลนี้นะครับ แล้วเรามาดูนะครับ เอ็ม เอส พี ดี เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันเพิ่มมาแค่หนึ่งเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่เราเปลี่ยน Priest มาแรกๆนะครับหลังจากเป็น Aco เนี่ยคือมันไม่ได้มีความเห็นผลหรือว่ามีความจำเป็นมากขนาดนั้นนะครับในการที่จะแบ่งแต้มสกิล สิบ แต้มเพื่อไปอัพนะครับหลังจากที่คุณอัพ job มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยคุณค่อยกลับมาอัพนะครับสกิล Increase Agility นะครับโอเคแล้วทีนี้เราจะมาสรุปนะครับในช่วงของ Aco ถึง Priest เนี่ยเราควรจะอัพสกิลอะไรนะครับในการที่จะเป็น full support นะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือ Heal นะครับสิบนะครับ Heal หมู่สิบนะครับ Blessing สิบนะครับแล้วก็ ไคลี่นะครับสิบนะครับก็คือในช่วงเป็น Aco เนี่ยจะอัพหนึ่ง สอง สาม สี่ สกิลนี้นะครับก็คือ สี่สิบ แต้มถูกไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่เราเปลี่ยนเป็น Priest แล้วเนี่ยเราก็มาไล่อัพสกิล Sanctuary ก่อนนะครับ ตามเลเวล cooldown ที่คุณทำได้นะครับ แล้วก็สกิล Magnificate นะครับ หลังจากนั้นก็มาอัพ Magnus นะครับ แล้วก็กอเรียนะครับกอเรียเนี่ยก็คือการเพิ่ม luck นะครับให้กับปาร์ตี้ของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาอัพสกิลชุบนะครับไว้หนึ่งนะครับ หรือว่าตาม cooldown ที่คุณทำได้นะครับ ยิ่งชุบเพื่อนได้เร็วก็ยิ่งทำให้คุณเนี่ยมีความลื่นไหลนะครับในการ support เพื่อนในดันมากเท่านั้นนะครับ เพราะว่าระยะเวลาการไล่เนี่ยมันลดลงนะครับถูกไหมครับครับผมแล้วพอเราเรียงสกิลมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะมีแต้มเหลือนะครับพอเรามีแต้มเหลือเนี่ยเราค่อยมาอัพนะครับสกิลละครั้งนะครับในช่วงของก่อนการเปลี่ยน High Priest นะครับตรงนี้อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าจะอัพหรือว่าไม่อัพก็ได้นะครับเรามาถึงสกิลที่เป็นสกิลของ High Priest กันแล้วนะครับพอ Priest ที่เริ่มเป็น High Priest แล้วเนี่ยในช่วงแรกๆอาจจะมีแต้มน้อยอยู่นะครับอย่างแรกที่เราควรจะมีก็คือการเหลือแต้มนะครับไว้อัพในสกิลหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะรีนะครับรีแต้มสกิลกันนะครับแล้วเพื่อให้แต้มสกิลเนี่ยมันเหลือนะครับแล้วก็มาอัพนะครับสกิลนี้นะครับก็คือการเพิ่มปริมาณ heal สองเปอร์เซ็นต์แก่ตนนะครับเราจะอัพสกิลเนี้ยเต็มไปเลยนะครับแล้วก็ Colosseo Heal นะครับทิ้งไว้ที่สักเลเวลห้านะครับแล้วก็มาดูที่สกิลนี้นะครับสกิลเนี้ยจะมีความสำคัญในเรื่องของการล่าบอสนะครับเพราะว่ามันจะกัน damage นะครับเหมือนว่าทำให้เราเนี่ยชุบตัวเองขึ้นมาได้นะครับถ้าเราโดน damage ถึงตายนะครับเราก็เลยจะอัพมันไว้สักหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะไปล่าบอสนะหรือว่าในการลงดันอย่างดันที่เป็นดันโพไซดอนเนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่เราต้องหลบสายฟ้าใช่ไหมครับแล้วสกิลมันแรงในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะทำให้เราถึงตายได้ ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าเราวิ่งไม่ทันเนี่ยเราก็อัดสกิลนี้เข้าไปครับ damage ที่ทำให้ถึงตายเนี่ยมันจะไม่ทำให้เราไม่ตายนะครับแล้วก็ฟื้นฟู สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ทันทีนะครับก็เหมือนกับสกิลโกงความตายนั่นเองครับส่วนสกิลนี้ ซัฟฟาจริงๆแล้วเนี่ยสกิลเนี้ยไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยทำ haste มาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น Wizard หรือว่าอะไรที่ต้องใช้เวลาในการไล่เนี่ยเขาต้องทำ haste ในการลดไล่มาในของตัวเองอยู่แล้วนะครับสกิลเนี้ยอาจจะไปมีความสำคัญในเรื่องของคลาสที่เป็น Monk เข้ามานะครับก็คือลดเวลาในการไล่ของสกิลอาชูล่าซึ่งตอนนี้มันยังไม่เข้ามานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่จึงไม่จำเป็นต้องอัพในช่วงนี้นะครับต่อมานะครับสกิลเล็กเอเทนาสกิลเนี้ยจะเป็นสกิลในเรื่องของทำให้ก่อนโจมตีทั่วไปหรือว่า Active Skill ครั้งต่อไปของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยหนึ่งคนทำ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นาน ห้าจุดห้า วิมันจะใช้ได้ดีเมื่อไหร่ใช้ได้ดีเมื่อในปาร์ตี้เราเนี่ยมีคนที่ตีแรงมากๆ ยกตัวอย่างเช่น Knight นะครับที่เป็น Knight หอกนะครับไปแทงบอสเราใช้สกิลเล็กสกิลใส่บอสนะครับแล้ว Knight หอกเนี่ยก็เข้าไปแทงนะครับแทงบอสจากปกติแทงได้สมมุตินะครับว่าแทงได้ สอง ล้านนะครับมันก็จะเพิ่มไปอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับเห็นไหมครับว่าคอนเทนต์ที่เราจัดให้เนี่ยก็คือจะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องของการล่าบอสนะครับกับอีกคอนเทนต์หนึ่งก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการ เค วี เอ็ม ใส่ตัวที่ถึกมากๆเนี่ยเราก็ทำ damage ใส่ตัวที่ถึกได้แรงขึ้นนะครับอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับในที่เลเวลแรกนะส่วน Safety Wall เนี่ยจริงๆแล้วการทำ Safety Wall เนี่ยเราต้องดู haste ของตัวเองนะครับเพราะว่าแค่ที่เลเวลห้าเนี่ยมันก็ใช้ cooldown แปรผันถึง สามสิบวิแล้วครับบางทีเนี่ยในช่วงเราเป็น High Priest แรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นต้องอัพนะครับแล้วรอเรามีแต้มเหลือแล้วเราทำค่าลดไล่ที่มากพอเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไล่ได้เร็วขึ้นถูกไหมครับแล้วเราค่อยไปอัพในตอนนั้นก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเป็น Priest สมุดเนี่ยที่มีค่าลดไล่ที่เร็วๆแล้วเนี่ยก็อาจจะแบ่งแต้มสกิลไปอัพด้วยก็ได้นะครับซึ่งสกิล Safety Wall เนี่ยมันก็ สำคัญในการ เค วี เอ็ม แล้วก็การลงดันร้อยชั้นนะครับ ก็คือเราอยู่ใน Safety Wall เนี่ยแล้วให้เพื่อนอยู่ใน Safety Wall เหมือนกันเนี่ยแล้วมอนก็เข้ามาตีนะครับ ก็คือมันจะกันได้นาน สิบเอ็ด วินะครับ มากสุดตามเลเวลของสกิลนะครับว่าที่เลเวลหนึ่งเนี่ยมากสุด สาม ครั้งถูกไหมครับ ส่วนสกิล Leg Diving นั่นก็คือการใบ้นะครับ ก็เป็นการทำสกิล debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ มันจะไปสำคัญในเรื่องของการ เค วี เอ็ม กับ พี วี พี มากกว่านะครับ สกิลประเภทที่เป็น damage กับ debuff เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมานะครับในส่วนของ High Priest นะแล้วก็ Priest เนี่ยการลง เค วี เอ็ม กับการเก็บเลเวลเนี่ยผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้ให้ดูแล้วนะครับ ก็กดเข้าดูได้ที่มุมขวาบนของคลิปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ย ผมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมฝากสปอนเซอร์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดจะเติมเกมเนี่ย คิดถึง PowerPay นะครับผม สปอนเซอร์ของเรา ยังไงก็ขอบคุณมากครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ